วันนี้ Yuphin Cactus จะมานำเสนอการผสมดินปลูกแคคตัสนะคะ มีอุปกรณ์ก็มีเวอร์มิโคไลท์กับ เพอร์ไลท์กับ ดิน สตาร์เกิลจี ออสโมโคสดินถุงที่เราซื้อตามตลาดนั่นแหละค่ะ ถุงละ20บาทกับตะแกรง สำหรับร่อนค่ะ เราก็เทใส่ ตะกร้าที่จะร่อน ใส่กระมังค่ะ แล้วร่อนไปเรื่อยๆ เราจะเอาที่ มันละเอียดละเอียดหน่อย อันที่มันนั่นเราก็จะทิ้งไปเป็นก้อนๆ เพราะนั้นเราก็ ผสมวัสดุปลูก ก็เพอร์ไลท์ค่ะ แต่ต้อง เทใส่ที่กระชอน ตักปลา เพราะว่า ต้องร่อนนั้นฝุ่น ที่เขาขาวๆออกก่อนที่ละเอียดละเอียด เพราะว่าจากประสบการณ์ ที่เคยผสมแบบไม่ได้ร่อนออก เวลารดน้ำกระบองเพชรเขาจะลอยขึ้นมาจับตรงโคนของกระบองเพชรค่ะ <coughs> เราก็จะร่อนออกพอประมาณคิดว่า น่าจะหมดแล้ว หรือว่าออกไปบ้างแล้ว เราก็จะมาเทใส่กระมัง ที่เราร่อนดินไว้ แล้วก็เวอร์มิคูไลท์ด้วยค่ะ ก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เทส่วนผสมลงไป รอบนี้เราไม่มีขุยมะพร้าวละเอียด ก็เลยไม่ใส่ แล้วก็ใส่ออสโมโคส สตาร์เกิลจีนิดหน่อย เพราะว่าเราจะ ใส่อีกตอน ที่จริงก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ค่ะตอนนี้ เราก็จะคนผสมดิน คนให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆให้เข้ากันดี คนส่วนผสมทั้งหมด ให้เข้ากัน เราก็จะดูว่ามัน จะ คิดว่ามันจะแบบรดน้ำแล้วมันจะ ดินเราจะโป่งไหม แล้วก็กำดูถ้าไม่ติดกันก็แสดงว่าใช้ได้ค่ะ ทุกครั้งก็จะผสมทรายละเอียดที่ร่อนแล้วใส่ด้วย กับขุยมะพร้าว แต่รอบนี้คืออุปกรณ์ไม่มีก็เลย ไม่ใช้ค่ะ ใช้แค่2อย่าง เพอร์ไลท์กับเวอร์มิคูไลท์ เราก็จะมาปลูกที่เรา กระบองเพชรที่เราตัดเมื่อวันก่อนค่ะ เรา ทิ้งไว้จน แผลแห้งดีแล้ว ตอนนี้เราก็ผสมดิน ปลูก แล้วเราก็มาปลูกกันเลยค่ะ ต้นนี้ปลูกก่อนที่จริงเราต้องเอาใส่ ออสโมโคส แล้วก็สตาร์เกิลจี เอากระถางนี้เอา ออสโมโคสใส่ นิดนึง เพราะมัน ค่ะ สตาร์เกิลจีนิดนึง แล้วก็จะปลูก อย่างนี้ไป การปลูกกระบองเพชรเนี่ย <coughs> ถ้าคนไม่ชอบ เขาก็ จะไม่ทำค่ะ เพราะว่ามันเป็นหนาม อันนี้ มันแบบ เรารู้สึกว่า มันก็ทำได้ มันบางครั้งมัน ก็มีตายบ้าง ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า ต้นหนึ่งตาย แต่ต้นหนึ่งแตกออกมา เหมือนว่า แตกออกมาเยอะ เขาตายไปต้น แต่เขาแตกออกมา มากกว่าต้น แต่เขาไม่ตายง่ายๆนะคะ เขาทนทาน ทนแรงที่ตายก็คือรดน้ำบ่อยนั่นแหละค่ะ เขาไม่ค่อยชอบน้ำ ยิ่งที่ถ้าเราตัดแล้วนี่เราเอามา ปลูกอย่างนี้ก็ ทิ้งไว้ได้หลายวัน นี่ก็ทิ้งไว้สัก อาทิตย์หนึ่งก็โชยน้ำ อาทิตย์หนึ่งหรือว่า5วันก็ได้ค่ะ แล้วก็โชยน้ำอย่าเพิ่งรดน้ำเยอะ โชยน้ำให้มีความชื้นหน่อย เพื่อจะล่อรากให้เขา งอกออกมา สัก 15 วันก็เริ่มจะลด ให้เยอะขึ้น ตอนนั้นก็ลดตามปกติ เดือนหนึ่งก็ลดตามปกติ คือ 3 วัน ถ้ากระถางเล็กๆอย่างนี้ก็ 3 วันลด จับดูเบาๆก็ลดได้แล้วค่ะ เพราะกระถางเขาเล็กอย่างนี้เขาจะแห้งไวมาก ถ้ากระถางใหญ่เป็นอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ก็ได้ค่ะ ถ้าต้นที่โตๆไม่จำเป็นต้องรดบ่อย แต่ถ้าต้นเล็กนี่ถ้า หน้าแล้ง ก็ประมาณ 3 วันค่ะ 3 วัน 4 วัน ต้นใหญ่นี่ลืมไปได้เลย ถ้ายิ่งรดบ่อยก็คือมีปัญหา ถ้าอยู่ใต้ร่มคือไม่ได้แดด ถ้ารดบ่อยก็มีปัญหา ถ้าหน้าฝนเขาก็จะมีปัญหาเหมือนกัน ถ้าไม่มีโรงเรือน ไม่มี ผ้ายางคลุม ก็จะมีปัญหาเหมือนกันค่ะ ที่บ้านก็มี ผ้ายาง สั่งผ้ายางมาคลุม สำหรับหน้าฝนก็ไม่ห่วงเท่าไหร่ ไม่ต้อง ยกออกยกเข้า ก็โดนฝนสาดฝนอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าฝนก็ไม่ได้ตกไม่ได้สาดทุกวัน สำหรับคนที่ชอบก็ ปลูกได้นะคะ เพราะมันเหมือนว่ามันมีหลากหลายสายพันธุ์ให้เราดูให้เรา ศึกษาให้เรา ดูแล้วมันก็มีความสุขค่ะ เวลา ปลูกเห็นต้นนั้นต้นนี้ก็มีความสุข มองดูเขาโตช้าค่ะ ดูความเจริญเติบโตของเขาก็ ช้า แต่ว่า เขาก็ทนทาน ถ้าเทียบกับ หลายๆอย่างหลายๆต้น แล้วถ้าเป็น แคคตัสที่ออกดอก เขาก็ ออกดอกได้หลาย สีสันสวย นี่เราก็จะปลูกกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา โรยดิน โรยหิน ประคองต้นกันค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมาโรยหิน ประคองลำต้นเพราะเขายังไม่มีราก เราก็จะโรยหินนี่คือได้หินจาก ทรายแม่น้ำค่ะ ก็ร่อนเอาที่หยาบๆคือไม่ซื้อ แล้วก็เอามาประคองต้นเขาไว้ เขาจะได้ไม่โยก แล้วก็จะใส่ทุกกระถางเลยค่ะ ถุงที่มองเห็นนั่นก็คือถุงที่เพาะเมล็ดไว้ค่ะ เพาะไว้ก็ บางต้นก็บางกระถางก็ โตพอแยกแล้ว แต่ ไม่ได้แยกก็เอาไว้ก่อน เปลี่ยนกระถางบางทีก็ยกจากกระถางเล็กมาใส่กระถางใหญ่ ก็ถุงครอบไว้เหมือนเดิม ยังไม่มีโอกาสได้ แยก ก็ยังอยู่ได้ไม่เป็นไรค่ะ ยิมโนนี่เขาโตแบบ ไม่ค่อยยืดเท่าไหร่ ถ้าเป็นยิมโน ถ้าเป็นโลบิเวียก็จะยืดยืดหน่อย มีโลบิเวีย มี ดินสอดำ ยิมโนด่างก็มีค่ะ ยิมโนเขียว ส่วนมากก็จะเป็นยิมโนเขียว เยอะหน่อย ของตัวเองค่ะ ที่ด่างๆก็สั่งเมล็ดมาบ้าง ของตัวเองบ้าง แต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ไหน ถ้าแยกนี่ไม่รู้จะเอาไปวางไว้ไหนเหมือนกัน ก็เลยยังไม่แยก ท้อว่าจะไปวางไว้ตรงไหน โรงเรือนก็น้อย กดติดตามช่อง Yuphin ด้วยแคคตัสด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ